เฮ้ยเฮ้ย จะไปไหนอ่ะ
สนุกไหมวันนี้
สนุกคือรถมาสามคันกับเพื่อนใช่ปะจอดคนละตึกเลยจ้า มีทั้งหมดสี่ห้าหกตึกงงมาก แล้วก็เรางงมากว่ามี Sephora อยู่ใน Universal อุ๋งระวังชนคน แล้วก็มีร้านอาหารแบบเยอะมากมาครบทุกสัญชาติ แล้วก็ของฝากมากมาย ก่อนจะไปสู่เครื่องเล่น ต้องช้อปปิ้งก่อน หมดตัวแล้วหมดแล้ว
ต้องผ่านต้องผ่านช้อปปิ้งไปก่อน โอ้ยิ่งกว่าเข้า immigration อีก
ยังไงเหรอ โอ้ my god
ขั้นตอนการเข้าประมาณชั่วโมงหนึ่งอะ
ชั่วโมงหนึ่ง
ล้อเล่น
พี่มอสเอาตั๋วมาดิ เรามาอวดกันว่าเราได้อะไร แย่แม่งได้
เอาแล้ว
Despacito กูงงมาก
เฮ้ยผมกับพี่มอสเหมือนกัน
อะไรอ่ะ
อะไรไม่รู้ ฉันกลุ่มเข้ามาได้แล้วนะ
โอเค number one
บัตรเมื่อกี้คือบัตรแบบ Express ซึ่งบัตรเนี้ยจะมีช่อง Fast Track ให้เราไม่ต้องไปต่อคิวยาวๆตามปกตินั่นเอง ซึ่งราคาก็จะสูงกว่า ticket ปกติประมาณ สอง เท่าเลย แต่สำหรับคนที่บินข้ามน้ำข้ามทะเลเพื่อที่จะมาตะลุยเครื่องเล่นให้ครบที่นี่บอกเลยว่าต้องซื้อ มันคุ้มค่าคุ้มเวลามากจริงๆค่ะ เพราะว่าเวลาทำการที่เนี่ยน้อยมาก อย่างวันที่เราไปเนี่ยเขาเปิด สิบ โมงแล้วก็ปิด หนึ่ง ทุ่ม เออ กว่าจะผ่านด่านใดๆเข้าไปคือใช้เวลาเยอะมาก
ประสาท ไปเถอะ ประสาทเนี่ย นี่คือฮอกวอตส์อะ ส่วนฉันแอคเวิร์ด
โอ้ทุกคนมีชุดครุยนะ
มันก็จะเสียงดังหน่อยนะแถวนี้
ใช่
เพราะทุกคนใส่ชุด
ครุยรถไฟเหาะ
wait time ห้าสิบห้านาทีเยอะ
ทางด่วนว่าทางด่วนจะกรุ๊ป
คุ้มมาก มันคุ้มมาก อ่ะ มา
ฉันกลัวจะกรุ๊ป
six person
เย้ อ่าไปวันดิไปวันดิไปวันดิ หน้าสุดกลัวไหม
ไม่กลัว ไม่กลัว
ถามเขายัง
เอ้า
ไปแล้วเฮ้ย
ยังยังยัง เดี๋ยวนะ โอ้ my god จบแล้วว่าสั้นมากทุกคน
ลงมาแล้วเงียบเลยอ่ะยังไง
กำลังคิดอยู่ว่าอันอื่นมันจะสนุกกว่านี้ไหมเพราะอันนี้มันไม่ค่อยสนุก
อ๋อ
อันนี้มันแบบมันเหมือนของเด็กอะต่ำกว่าสิบสอง
ดี ดีนะก่อนเล่นเขาไปฉี่ไปแล้วไม่งั้นน่าจะมีเล็ดอ่ะเมื่อกี้
ทุเรศ เรากำลังจะเข้าไปในปราสาทฮอกวอตส์แล้วทุกคน
เขากลัวอุ๋ง
เราต้องไม่มีกระเป๋า เพราะว่าถ้าเรามีกระเป๋าอะเราต้องไปฝากเข้าคิวฝากกระเป๋าก่อน
ใช่
เข้ามาเล่นตรงนี้ได้
อุ๋งเขากลัว ลูกเต็มเลยเขากลัว อุ๋งเขากลัว ลูกเต็มเลย มันมืดแต่ฉันกลัว
โอ้
ได้ออกจากฮอกวอตส์แล้วนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่นะคะแม่มดน้อยที่ไม่โดเรมี <laughs> เธออยู่บ้านไหนอะซื้อทลีนเหรอ
กริฟฟินดอร์สีแดง
อุ้ยกิฟฟินโด โด โด โอเคอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราออกจากเมืองเอดินบะระแล้วนะคะ เราจะไปเที่ยวกันต่อ
ซิมสันนะฮะ คนอื่นเขาก็ตื่นเต้นกันอะไรเงี้ย
ใช่ เราฟังไม่ออก เด็กๆดี น่ารักดี
โอ้โห
ถ้าแต่ว่าใครชอบแบบว่า
ไม่
extreme อะแฮร์รี่สนุกกว่า แต่อันนี้มันมีแบบเรื่องราวน่ารักใสๆดมแล้วหนึ่ง
ใช่ story เยอะ
อันนี้ไหวปะเนี่ย
คนอื่นเขารอชั่วโมงนึงอ่ะ เฮ้ยต้องยอมจ่ายจริงๆอ่ะคือดูดิ
ต้องยอมจ่าย
คนอื่นรอ ใช่ รถมาแล้วนะ
รถมาแล้วทุกคน
มาแล้ว คุณหญิงมาแล้ว
จะบอกว่าสตูดิโอทัวร์เนี่ยใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเลย เหมาะแก่การมาเล่นหลังกินอาหารกลางวันเสร็จค่ะ เพราะว่าเราจะได้นั่งย่อยไปพลางๆจ้า
อุ๋งเขากลัว อุ๋งโดนน้ำลายไดโนเสาร์ไหม
โดนน่ะเครื่องสำอางฉันติดดีขึ้นเลย จูราสสิกนะจูราสสิก
Welcome back to Island of Art. World Jurassic Park on your left.
โอ้ อินเดียนาโจนก็มาจ้า
One of the oldest sets on the lot.
โอ้ โอ้ย โอ้ยตึกกะโหลกไฟไหม้
สนุกจังเลย
ฉันกลัว ฉันกลัวเด็กคนนี้ อยู่ดีๆก็มีทะเล อุ้ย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 อ๋อ อันนี้คือปิ้งย่าง ฉันว่าแล้ว ว่าแล้วฉลามต้องมานะ
ฉลามเหมือนจริงมากเลยแยกไม่ออกเลย
พอหมดรอบปุ๊บฉลามไหลจมน้ำไปแล้ว อย่างเท่
อย่างเท่
โอ้
This is the neighbor craft that was bought and destroyed
อ๋อ อันนี้เป็นผู้รอดชีวิตนะฮะ
just for the creating this set.
Yeah, but mine's a whole lot bigger than yours.
คิวเยอะทุกที่ทุกอย่าง มาซื้อฮอทดอกกินนะครับ ก็ยังมีคิวนะคุณหญิงเขาหิว คนหิวนะฮะ คุณหญิงเขากำลังจะไปเล่นมัมมี่นะฮะหุย โอ้ ยัง แล้วคุณหญิงเขาบอกชิวๆ โอ้โหแทบตายหนึ่งสองสามปุ๊บแบบว้าวว้าวว้าวแล้วแบบเสียงขาดไปเลยอ่ะ ไป Transformer นะข้างหน้าคิดว่าจะตัวใหญ่ตัวเล็กกันเนี่ย ตัวเท่าอุ๋งเลย ไปไปไป
แค่เข้ามาก็ตื่นเต้นแล้ว Black Panther ว้าว แล้วโอ้ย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 
ฉันมาทำอะไรที่นี่
สนุกเห็นไหม
บีบับเบิ้ลบี บับเบิ้ลบีมาน่ะ ยังไงต้องเจอฮะ Jurassic World ฮะ ไปฮะคุณหญิง โอ้ พร้อมไหมฮะคุณหญิง
พร้อมแล้ว
มาแล้ว แล้วไปแล้ว ยังไงยังไง โอ้โอ้โอเคชัดเจน โอ้ย กระจกแตก
ล้าวแล้วล้าวแล้ว ล้าว
ไม่ต้องพูด โอ้ยแย่งหมวกแย่งหมวกแย่งหมวก ข้างหน้านี้แล้วแหละ
ไม่ทันเหรอ
เปียกหมดเลย คือกินข้น
ทำไมอ่ะ
เก่ง ของจริงเลยอ่ะ ไอ้คุณหญิง
คุณหญิงไม่เปียกเลยค่ะแต่คนนี้ค่ะเละนะคะ
ดูนะครับดูนะ
ไม่เหลือครับไม่เหลือนะคะ
เดี๋ยวไปไหนต่อฮะ ไปดูมินเนี่ยนกันบานานอ่ะ
แมวกินหนูหมากินแมวสิงโตกินหมา
ใครไม่รู้ฮะ เข้ามาก่อน ชื่อหนังเรื่องเพชรอะไรสักอย่าง เพชรพระอุมาอะไรครับเนี่ย
เล็บย้อม
เฮ้ย
นี่คนบ้า คนบ้าคนบ้า เอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ ไอโอ
อูเป็นหมา
ไออ้วนไอแมวอ้วน อ่านมา
มา
เฮ้ยแมวจร โอ้ยมาโดน อะไรวะเนี่ย
เอาเป็นหมาเลยนี่ เป็นหมาแล้วเหรอเนี่ย
เราเป็นหมาวะ ไอแมวอ้วน
ปูแพนด้าฮะฮัลโหล เออเหมือนมานั่งเก้าอี้นวด
จะบอกว่าเราเล่นครบทุกอันแล้วเว้ยแล้วตั้งแต่แย้ไปสวนสนุกมาไม่เคยเล่นครบทุกเครื่อง ดีใจมากนี่มันประวัติศาสตร์
โอ้ โอ้ เป็นยังไงคุณหญิง
อืม เบาหวาน
ชอบเลยนะอึ่งชอบเลยนะ
ชอบเลยนะกินกันนะ
คุณหญิงเขาเห็นชูโรสนะฮะต่อแถวเลยฮะ
รู้สึกว่าอยากจะอูมามิอ่ะก็เลยต้องชูโรส
ไม่คนละคนละชูรสกัน
อ๋อเหรออ๋อนี่อันนี้ชูโรส
ใช่ อย่ามาแล้ว สนุกไหมวันนี้
สนุก
ก่อนจากกันไปขอแนะนำ trick ในการมาที่นี่ค่ะ ก็คือต้องมา weekday เท่านั้น แล้วก็ต้องซื้อตั๋วออนไลน์ จะประหยัดเวลาไปเยอะ แล้วก็ต้องเป็น Express Ticket เท่านั้นถึงจะคุ้มที่นี่ไม่มี Single Rider แบบดิสนีย์แลนด์นะจ๊ะ ชูโรส butterbeer เนี่ยเป็น a must แต่เบาหวานขึ้นตานะบอกเลย ใครสายลุยค่ะแฮร์รี่พอตเตอร์คือสุดจูราสสิกนั่งริมคือเปียก ใครชอบมันๆ แรงๆ นะ สามารถตัดกังฟูแพนด้าและ Secret Life of Pet ออกได้เลยถ้าเวลาไม่พอ Transformer กับมัมมี่เนี่ย สนุกสนานเร้าใจเหมือนสิงคโปร์เลย ใครเคยเล่นก็ทิ้งไว้ท้ายๆได้ซิมสันเนี่ยสนุกแบบงงๆ มินเนี่ยน soft ๆนะ เลือกที่นั่งตรงกลางๆไว้แต่อย่าหน้าสุดเพราะจะเวียนหัว คลิปหน้าแยจะพาไปไหน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แยด้วยนะ bye